ผู้เป็นเจ้าของวิชาอาคม บัดนี้ผู้ข้าจะได้ทำเอาคาถาบทนี้มาเป็นน้ำมนต์เพื่อที่หดเสาให้แม่นางที่ไลพันธุ์ เพื่อจะได้เป็นสิริมงคลแก่ลูกแก่หลานต่อไปในภายภาคหน้า ขออนุญาตทำหลายเด้อ Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ, catusaccāsabhaṃ rasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me Anuruddho Sārīputto ca dakkhiṇe, Koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno Sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo Aṅgulimālo ca Upālī Nandasīvalī, therā pañca ime jātā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavanto jinorasā, jalantā jinatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānāvarasaṃyuttā sattappākāralaṅkatā, vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā, asesā vinayaṃ yantu anantajinatejasā. Vasato me sakiccena sadā sambuddhapañjare, jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamanto sugutto surakkho, jinānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, saddhammi jinapañjareti. สาธุ ให้เป็นน้ำมงคลแก่ลูกแก่หลานเด้อ อาจารย์ โอม นัมมัสสะ อธิปติง ข้าแต่พระศรีที่วิจิตรสุตนะเทพนาธิคุณ อดุลยเทพมเหสี มหาเหสีอธิบดีพระบรมเมศวร สุรพันนรังสิตดำรงศักดิ์ และอัครวะสิหัตถัง ศิวารินทร์ปิ่นสุทัศน์ ทิพยเทเวศ อมรนิเวศ จุฬารักษ์ สัปดาพิทักษ์ พิธีในวันนี้ ลูกของมาอยู่นี่ ในวัดนี้ข้าพเจ้าจะขอกระทำพิธีกรรม บูชายาคพิธีตามคติประเพณี วันทะวิสัยยาจารีตประเพณี ขอเดชะอานุภาพอภินิหาร สัพพะอำนาจมัจจุรินทร์มาสิเทพทุกองค์ ทุกองค์จงประสาทประสิทธิ์กิจกรรม โดยให้เอียนโดยเป็นอิสระภาพ ไสยะไสยะ ขอพระบรม จะมายืนนี่ดีแม่ พนมมือก็ได้ อิสระ ภาพเป็นเทพทุกท่านทุกองค์ ศรีบรมศรีอธิปไตย ไตรไกรลาส ไสยะไสยะ ขอพรเทพผู้รุ่งเรืองสถิตทิพยสถาน ไทยอมรรัตน์ สัพพะอนันต์จักรวาล ภูมิไกรลาส สัพพะเกาะ สัพพะเมาะ ฝั่งละ คุลุกขา เทวดาสิงขร สารทารักษ์อากาศกลางหาว สถิตทิพยวิมาน แมนทิพย์พระเนตรสำนัก ขอพรสุรารักษ์อันศักดิ์สิทธิ์จงทรงเทวะกรุณาเชิญมาช่วยบำรุงอภิบาลในงานวันนี้ คือข้าพเจ้าได้ทำพิธีเครื่องสังเวยเพื่อจะเป็นมงคลแก่แม่นางวิไลพันธ์ ฤทธิมนตรี ในวันนี้ พวกกระผมจึงได้ทำกันฤกษ์งาม ขอเอาเป็นฤกษ์งามยามดีตามที่ได้กล่าวมานี้ ให้กระสุขเกษมสำราญทุกวิภาราตรีก็ข้าเถิด โอกาสะ โอกาสะ ข้าขอประกาศอัญเชิญเทพไท้เทวันราชสุรารักษ์ผู้มีฤทธิ์อันสถิตอยู่ในอมรแมนแดนสวรรค์ทุกแห่งห้องซ่องไส้ศาลาลัย เทพเจ้าเหล่าใดทรงศักดาเดชเป็นจอมเทเวศสันตะเทเวศอันเรืองฤทธิ์มีกมลวิจิตรสมาธิสงัดสงบด้วยบาป ตั้งอยู่ในเบญจวิรัตเป็นสัตบุรุษมีพระไตรรัตน์อันประเสริฐขอสุดเป็นสรณะเครื่องกำจัดภัยไกลอุปัทวาวิบัติเหตุต่างๆ ในทิพยสถานนิเวศมณฑลเบื้องบนเวหานภากาศ ทั่วทุกแห่งโลกธาตุจักรวาลนี้และจักรวาลอื่น ผู้มีหฤทัยซุ่มซื่น คิดขวนขวายในคุณธรรมทั้งหลาย ตลอดกาล ขออัญเชิญเทพทั่วทิศสถานดังกล่าวนั้นๆ จงพร้อมเสด็จคดีลาสโมสรสันนิบาตนัดวิธีพวกข้าพเจ้า มาตั้งของเสวยอยู่ที่นี้ และจะตั้งเสาโทเสาเอกให้แม่นางพิไลพันธ์ ในคราวครั้งนี้ขอจงมาเป็นสักขีพยานแก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย พร้อมกันเสด็จลีลาสโมสรสันนิบาต อันหนึ่งข้าพเจ้ามีความยินดีขออัญเชิญชวนเทพผู้ทรงฤทธิ์มเหสัก อันสถิต ณ สำนักวิมานรัฐ เหนือยอดเขาพระสุเมรุราช บรมนิมาตร มีผู้มีศักดาอันสงบสงับบาปดำรงเทวานุภาพ ด้วยบุญญาอภินิหาร เชิญมามงคลสถาน มหาสมาคมเพื่อสดับธรรมอันอุดมไปด้วยสุนทรีแห่งสมเด็จพระจอมเจ้ามุนี ผู้โลกเศรษฐ์อันเป็นธรรมวิเศษ มีเกิดเหตุผลประกอบเหล่าเทพไทยทั่วเขตทุกสากลจักรวาล ทั้งอินทร์พรหมยมรักษา ยมรักษาจงมาช่วยบันดาล รับส่วนกุศลที่ได้ค้ำจูนสำระกิจให้สำเร็จในพิภพ <coughs> เป็นที่พึ่งแก่ฝูงสัตว์ในโลกนี้ คือว่าแม่ <coughs> นางพิไลพันธ์ นึกที่มาของมนตรี หรือที่มนตรี ที่มนตรีได้ทำในวันนี้ร่วมใจกันบำเพ็ญเป็นเอกสารเพื่อประโยชน์ ขอเทพเจ้าเบา <coughs> จงปราโมทย์อนุโมทนาด้วยความเลื่อมใสพระศาสนาพร้อมเพรียงกัน จงดำรงมั่นอยู่ในความไม่ประมาทในอันที่จะรักษา <coughs> พวกข้าพเจ้า อันขออำนาจสัพพะไทยเทวันจงเจตนาบันดาลให้เกิดผลประโยชน์ พิพัฒน์โชติช่วงแก่มงคลแก่ <coughs> พวกไอ้ผู้ที่จะคนทำการในครั้งนี้ ก็ต่อในสมัยทุกโอกาสตลอดกาล และขอจงอภิบาลพระพุทธศาสนาชาวโลกให้สบายหายขายโศกเกษมสันต์ด้วยอานุภาพเทวันอารักขา ขอสรรพสัตว์ทั่วโลกทั้งน้อยใหญ่จงสุขกายสบายใจและเจ้าภาพในวันนี้ให้มีความสุขความเจริญทั้งครอบครัว อยู่เย็นเป็นสุขตลอดกาลนานๆ ก็ข้าเทอญ อีกอันหนึ่งข้าขออัญเชิญเทพเจ้าเทวันผู้รักษาโลกธาตุคือท้าวโลกบาลมหาราชทั้งสี่พระองค์ จงมาอำนวยลำดงวิถีที่พวกข้าพเจ้าได้กระทำในวันนี้ ให้สำเร็จกุศลกรรมตามความมุ่งมาดอันหนึ่ง ข้าขอเรียนเชิญท้าวทัตตมหาราชผู้เรืองเดช ประจำอยู่เขตทิศบูรพา พร้อมด้วยเหล่าคนธรรพ์กล้าหาญมหิทธิฤทธิ์ อีกท้าววิรุฬหกผู้รักษาอยู่ทิศทักษิณ มีพระเทพพระธิดาทั้งสิ้นเป็นบริวาร ล้วนเดชะกล้าหาญบรรลือฤทธิ์ ท้าวอินวิรูปักโข อันสิงสถิตอยู่ด้านทิศปัจฉิมภาค มีหมู่เหล่าพญานาคเรืองฤทธิ์เป็นบริวาร อีกท้าวโลกบาลวิรุฬหกมหาราช ทรงพิธีอำนาจอยู่ด้านทิศอุดร มีอสูรนิกรเหล่าคนยักษ์เป็นบริวาร มีศักดาบริวารมากมาย ขออัญเชิญเจ้าสี่โลกบาลจตุมหาราช ผู้มียศอำนาจดังพรรณนา จงมาปกป้องรักษาสรรพบุรุษในวันนี้ให้มีความสุขความเจริญ การยกเสาเอกเสาโทในคราวครั้งนี้ให้ลุล่วงไปได้โดยดีก็ข้าเถิด จับนี่เจ้า จับมา เจ้าจับตัวก็ได้ เออ ที่ข้าถวายเด้อ ว่าตามเด้อ นะ เอาทางนะโม นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมเม พระภูมิ เทวานัง ธูปะ ทีปะ จะปุปผัง สักการะ วันทานัง สูปะ พยัญชนะ สัมปันนัง โภชนานัง สาลีนัง สะปะริวารัง อุทกัง วะรัง อาคัจฉันตุ ปะริปูเรนตุ สัพพทา หิตายะ สุขายะ สันติเทวา มหิทธิกา เตปิ อัมเห อนุรักขันตุ อโรคเย สุเขนะจะ อันดอกไม้ ธูปเทียน ข้าวปลา อาหาร ส้มหวาน ทั้งหลายเหล่านี้ ข้าพเจ้า ขอถวายพระภูมิ เจ้าที่ เจ้าทาง ผู้ที่สิงสถิตอยู่ที่นี่ จงมารับเครื่องสังเวยที่พวกข้าพเจ้า ได้ถวาย เมื่อรับแล้ว ขอพวกข้าพเจ้า ถึงความสุข ความเจริญ ต่อไปนานๆ เมื่อรับแล้ว พวกข้าพเจ้า ขออัญเชิญ เทพเจ้า ทุกองค์ จงขึ้น ไปสู่วิมานของท่าน ก็ข้าเถิด ฮะ
ไปเอาเสา
เอ้ย บ่ เจ้าก็ดี เออ สิย่างไปทางคุณได้บ่ ย่างไปง่ายบ่ เอาไปไว้ เอาวันนี้อีก เออ เออ
ด้านไหน ที่ตรงนี้ด้านไหน
เอาไปแก่นี่ แก่นั่น
แก่นั่น แก่นั่น
เออ นั่น นั่น ไว้ เอาไป ย่างไปละ เอาไป ทำไมแก่นี่ ไปนี่ละ เออ เพิ่นก็ย่างไปได้ เออ นั่น ไปคุณ
มา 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 อย่าใส่กัน
เอา เอา เอา
ทันเวลาบ่พี่
เดี๋ยวไปวางแก่นี่แหละ วางแก่นั่น วางไว้ม้วนดินนี่ละ
ฮะ
เอา พวกมาเด้อ โอ้โห นี่ ไม่แม่นบ่ล่ะ พ่อบ้านหลายอยู่ด้วย ที่นี่ก็ได้ พ่อบ้านหลายอยู่
เปิดรับสมัครเลย
อาจารย์สุดยอดเลยอะ
มึงเอา ตาดีได้ ตาไปเสีย มาแล้วมันก็บ่มีตัดกับตาเสีย
เอาโซ่ เอาโซ่ เอาโซ่ไปเอาใส่
โอ้ ต้องให้อีพ่อผู้เดียว
เอาโซ่ไปใส่
มงคล
ไปแล้วเป็นไงเนี่ย ว่าให้เนี่ย
ว่าหยัง
เอ้า มาจังไหน
โอเค
โอ้
พ่อใหญ่นั่นคือบ่ย่างมาเหรอ พ่อใหญ่นั่น
มาทำจุกๆ เอาวะ ไม่อยากจะเล่า
โอ้ บ่รู้แล้ว
บ่ยอมรับคนอื่น เอาแต่ผลประโยชน์ ใหญ่มันคน
เป็นจั่งซั้น คือบ่เห็นแก่ลูกแก่หลาน
เป็นงานที่เพิ่นเว้าเพิ่นสู้กันเพิ่นบ่มานี่นะ หมอข้ามทางเพิ่นมานี่เพิ่นก็ไป คนที่ว่า สังเกตเบิ่งเดือนงานเป็นงานเพิ่น เพิ่นเอาเพิ่นผู้คนผู้คนมา
ลงมาเรื่อยๆ
สังเกตเบิ่งงานการงาน เพิ่นผู้คน
เพิ่นรู้
ไปบอกว่า
โอเค
เวลาสร้างเอาเตรียมไอ้ขวดยังเด้อ เอา แม่นาง แม่นางมานี่ หาหมู่หาคู่แน่ เอาเด้อพี่น้องเอ้ย ช่วยเด้อ ช่วยเด้อ ช่วยเด้อ
ยกซอยสร้างไง ยกไปเดี๋ยว ยกสร้าง เอา
เอา สร้างเพิ่นสิฮู้จักเองดอก
ขึ้นมา ขึ้นมา
มันจะตั้งแต่น้อย
เขาวางสูงเนี่ยว่า ต่ำเนี่ย ต่ำเนี่ย แข็งสูงเนี่ย
บอกลูกบอกหลานเอาไว้
เอาอัน
มี
มาจับให้เรา มาจับให้เราตา
อยาก
กูสิล้มบ่
บ่คิด
แม่กูสิล้มบ่
เอาก้อนหินไปเก็บไว้เด้อ เอา
มาเบา
เอาอีกเด้อพี่น้องเอ้ย เอาไปเด้อ ไป ไปเด้อ ตามนั้นนะ รับให้ด้วย ไว้ด้วย แบก หลาย โอ้โห คนไปเที่ยวไปงามบ้านทางดีไง เอาไปสร้าง
นะ จักมันมือยามใช้บอกกันนี่เด้อ มือยามใช้บอกกันนี่เด้อ
อัดไว้เด้อเนี่ย อัดไว้นะ
ได้แล้วมันบอก คำได้แล้วมันบอก เอาแล้วมันบอก เอาไม้มาจอด ไปเอามาตรงพุ่นเจ้า
เขาจะอ่านได้ เจ้าว่าเจ้าท้องเจ้าอยู่ไหนเจ้ามา
มันก็
สาธุ
มันก็คือแนวอื่นดอกอันเนี้ย อันเนี้ย
อย่างแนวอื่น
เอ้า ไม้มันยังไม่ได้ตีบอกแวกเวกเนาะ
สวย ผู้คนนั่งเขาหม้อก่อน
อันนี้ล่ะ มัดเรียบร้อย
สิขอวังนี้ดินวังนี้เพื่อที่อยู่ไป ยกไปเขาไปยกไปบ้านยกเงิน อย่าจะมาอยู่ใกล้ อย่าจะมาอยู่ใกล้ อย่ามาอยู่ใกล้
ไป
เลย อันเนี้ยผู้เพิ่นนั่งอยู่นี่มาตะบุญกันนั่นนั่งสมองของ การฉะนั้นแล้วขออนุญาตขอคำนักออกจากนี้ไป นี่ ฉะนั้นผู้คนเป็นลูกมันขอคุณใส่ให้ผู้ตาใส่ผู้ตาเป็นมาบอก นี้ ก็ขอให้ไปอยู่บ้านไป ไปกันไป ไป อยากไปอยู่บ้านนี้นะ เตรียมมัน <coughs> เพิ่นเอาดินทางอื่นมาปลูก มาฝัง มาถม มันจะเป็นหากไม้หากไหล หรือเป็นใน เป็นลูกไก่ลูกผีไก่ห่าไก่หงลูกควายลูกซา ลูกควายลูกช้างลูกม้า ขอให้ถอดให้ถอน ถอนออกไป ถอนออกไป ให้ <coughs> แม่คุณให้อยู่ดีเป็นสุข กาโลธัมมาวัง
เอาไอ้ทิศมาแม่ มาขับแม่น่ะ
เฮ้ย ขับเป็นบ่น้องบัดนี่
มาขับ
บ่เป็น พุ่น ขับพุ่น โอ้ กินข้าวก่อน
เอาครับ ให้ซุ่มให้เย็น บ้านเพิ่นแน่น่ะ อ้าว ปลาเอาบ่เนี่ย ปลาเอาบ่เนี่ย ปืนแจ๊บเนี่ย
ใครเอา เพิ่นเอาต้าน
ปืนแจ๊บเอาบ่เนี่ย ปลา ปลาเอาแต่ปืนลูกซองเนี่ย
บัดนี้เพิ่นก็สิได้มาขอ เพื่อให้ผู้ข้ามาขอนำแม่นางธรณี เจ้าที่เจ้าทาง ผู้เพิ่นนั่งเฝ้าเขาเมาอยู่ มาตะบุญตานานลูกหลาน พอได้อยู่บุญคุณให้ขอ บอกเราก็คิดว่าจะให้ยับออกยับย้ายใส่สวยออกจากนี้ไป หามีลูกแฮงอันลูกแข้งลูกตาลูกหมาลูกเป็ดลูกไก่ หากมือหากไม้ให้ถอดถอดให้ถอดให้ถอนออกจากนี้ไป เพื่อให้ลูกหลานได้อยู่ต่อไป
ปูเทิงเฮียนติ ปูเทิงเฮียน ไป แล้วแล้วก็ไปเฮียนเฮาพุ้นเด้อ กินข้าวกินน้ำ หิ้วไปอาทิตย์ หิ้วไป ไปพ่อใหญ่ ไปพ่อตา